สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Pirate Legends จากทางค่าย X เซเว่น Game ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรหาปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับ อ่าสำหรับเกมนี้นะครับผมใครที่โหลดแล้วเข้าเล่นไม่ได้นะทุกคน ให้ทุกคนนะเปลี่ยนภาษาของตัวเครื่องของเรานะทุกคนเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ให้เรามาใช้ ฟังก์ชัน Booster ตรงนี้นะครับผมมันจะหา วี พี เอ็น ของเกมนี้ให้นะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้เนาะเปลี่ยนภาษาเครื่องให้เป็นภาษาจีน แล้วก็กดเปิดใช้ฟังก์ชัน Booster ครับผม แล้วก็สามารถกดเข้าเกมได้ปกติแล้วนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่คำสั่ง รองสุดท้ายตรงนี้ครับผม โค้ดเราหาได้จากไหนโลโก้ X เซเว่น Game ครับ กดที่เข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ แล้วก็มาที่รหัสของขวัญ รหัสของขวัญที่ได้รับ ก็จะขึ้น gift code ที่ทาง X เซเว่น Game แจกนะทุกคน กดคัดลอกครับ จากนั้นให้เรามากรอกที่ช่องนี้นะครับทุกคน อันนี้ผมกรอกครบทั้งหมดทุกโค้ดแล้วเนาะ แนะนำให้กรอกให้ครบนะทุกคน จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมทาง X เซเว่น Game ได้ทำการแจก วี ไอ พี สิบ นะครับ ได้รับทุกคนนะครับผม วี ไอ พี สิบ เนาะ แล้วก็แจกตัวละครนะทุกคน มาดูครับผมมีตัวอะไรบ้าง นี่เลยครับผม ลูฟี่ นะครับ ร่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ S นะครับ ร่างนี้ครับ แจกตัวละครระดับ เอส พี ครับผม สาม ตัวเนาะ แล้วก็แจกระดับ เอส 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 นะทุกคน เยอะมากนะทุกคน เห็นไหม นี่เลยครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมได้รับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้จากการกรอกโค้ดด้วยนะครับผม อ่า อย่าลืมเนาะ กรอกโค้ด ให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดู tier list ตัวละครกันดีกว่าครับทุกคน ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ อ่าสำหรับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน อ่า tier list ตัวละครผมได้มาจากผู้เล่นต่างชาตินะ เกมนี้มันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับทุกคน อ่าก็จะมี ทั้งหมด เจ็ด tier นะทุกคน มี tier God tier S S S tier S S tier S tier A tier B แล้วก็ tier C นะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier God กันดีกว่าครับทุกคน อ่าตัวตึงหลายตัวนะทุกคน สำหรับ tier God เนาะ ก็จะเป็นพวกตัวละครระดับ อี เอ็กซ์ นะครับทุกคน แล้วก็ แอล อาร์ เนาะ สำหรับตัวละครของ tier God นะ ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะทุกคน ปั้นใช้ยาวๆครับทุกคน เล่นได้สบายๆนะครับ เล่นได้ทุกเนื้อหาเลยนะครับผม อาจจะผมแนะนำนะครับผมให้หาตัวละครตัวซ้ำเนาะเพื่อทำการเลื่อนคงเลื่อนขั้น อ่าแล้วก็ อัพดงอัพดาวให้กับตัวละครด้วยนะครับทุกคน เกมนี้บอกเลยครับผมยิ่งตัวละครดาวเยอะ แล้วก็ขั้นสูงนะทุกคนยิ่งเก่งนะครับ แนะนำเลยครับผมถ้าใครมีตัวละครที่อยู่ใน tier God นะครับ ปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับ อ่าต่อไปครับผม tier S S S สำหรับ tier นี้นะทุกคนก็จะเป็นพวกตัวละครระดับ อ่า เอส พี นะครับผมส่วนมากเนาะเราก็จะได้รับฟรีอยู่นะครับผมสำหรับตัวละครใน tier นี้เนาะหลายตัวอยู่นะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมได้รับทุกคนเนาะ สำหรับตัวละครใน tier นี้นะทุกคนถ้าใครมีอยู่ในทีมนะครับผมแนะนำให้เลื่อนขั้นแล้วก็อัพดาวให้กับตัวละครนะทุกคนปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยเนาะเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหาได้เหมือนกันนะทุกคน แนะนำเลยครับผมถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ อ่าต่อไป tier เอส เอส ครับผม อ่าสำหรับใน tier เอส เอส นะ สามารถเล่นได้ดีทั้ง พี วี อี และ พี วี พี นะทุกคน ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวแนะนำให้เลื่อนขั้นและอัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับทุกคน สำหรับตัวละครใน tier เอส เอส นะ อ่าต่อไปครับผม tier S tier นี้ครับผม ใช้ดีแค่ พี วี อี นะทุกคน ถ้า พี วี พี ไม่แนะนำให้ปั้นนะทุกคนไม่ไหวครับผม ใช้เล่น พี วี อี จะดีกว่านะครับ ต่อไป tier A B C นะทุกคนสาม tier นี้นะครับผมใช้ดีตอนต้นเกมแค่นั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆก็แนะนำให้ปั้น tier เอส เอส แล้วก็ tier เอส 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 แล้วก็ tier God ขึ้นไปนะครับทุกคน tier พวกนี้ปั้นใช้ยาวเล่นได้สบายๆนะครับทุกคน แล้วก็ตัวเกมมันก็แจกคูปอง เงินสดฟรีเนาะให้เราไปหา ซื้อพวกแพ็คตัวละครระดับ เอส พี แอล อาร์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ได้อยู่นะครับทุกคน อ่าสำหรับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผม คูปองฟรีเนาะทาง เอ็กซ์ เซเว่น Game แจกมาดูที่ตรงนี้ครับผมโลโก้ เอ็กซ์ เซเว่น Game แล้วก็มาที่คูปองตรงนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะแจกทุกวันนะครับทุกคนแนะนำให้ภายในหนึ่งวันเราใช้ให้หมดเลยเนาะ แล้วก็วันถัดไปมันจะแจกฟรีนะทุกคน หกร้อยสี่สิบแปด คูปองนะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยก็ อ่าประมาณแป๊บนึงนะ สี่ร้อยหกสิบแปดหยวน ตีเป็นเงินตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาทนะทุกคน ได้รับแบบฟรีๆเนาะแนะนำภายในหนึ่งวันใช้ให้หมดนะครับทุกคนวันถัดไปมันก็จะแจกฟรีเนาะนี่เลยเห็นไหมครับนี่ผมก็ใช้ไปแล้วนะครับทุกคน แนะนำนะครับผมให้ซื้อพวกแพ็คตัวละครเนาะ ดูได้ตามนี้เลยนะครับผมที่มันเป็นไอคอนพวกตัวละครขึ้นมาแบบนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวกาชาก็เห็นไหมครับผม ระดับ เอส พี นะตัวนี้ S แจกฟรีครับทุกคนอลองหาดูนะทุกคนมันจะมีอยู่เนาะแพ็คที่เป็นพวกตัวละครระดับ เอส พี แอล อาร์ อี เอ็กซ์ นะทุกคนลองหาดูนะ อันนี้ผม หาไม่เจอนะมันจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับลองหาดูนะครับผม แล้วก็แจกพวกตัวละครเนาะพวกนี้เห็นไหมระดับ เอส พี นะทุกคน เป็นพวก tier สูงๆอยู่นะ ที่มันแจกนะครับนะครับทุกคน ได้รับทุกคนนะ อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครเกม Pirate Legend จากค่าย X เซเว่น Game นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ